ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาพามาดู ติดตามเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พออยู่พอกินตาม อัตภาพนะครับ ก็จะมาอัปเดต พืชผักสวนครัว ที่ปลูกในบ้านนะครับปลูกในบ้านแต่ก็คือจัดสรรให้เข้าที่เข้าทาง ให้ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว มาดูกันนะครับ ครับนี่เป็นมะเขือนะครับมะเขือที่ปลูกไว้เป็นมะเขือเจ้าพระยาครับ ก็ จะมีปลูกไว้หลาย เจ้าพระยาเนี่ยจะมีหลายสายพันธุ์ ก็จะมีเป็นมะเขือกรอบ เป็นมะเขือขาว ที่ปลูกทิ้งไว้ปนๆกันไว้นะครับ ก็จะเห็นว่าคือออกลูกมาหลายรุ่นแล้ว ปลูก นี่เป็นต้น มันปูนะครับ มันปูก็จะมีมันปูมีมะละกอ ปลูกแซมๆกันไปนะครับ นี่ต้นมะกอกน้ำมะกอกน้ำเป็นมะกอกน้ำแคระนะครับ ก็ ปลูกผักวนๆไป นี่เป็นพริกนะครับ พริกกำลังติดลูก พริกผัก watercress นี่ก็ เป็นผักสลัดน้ำเขาเรียกสลัดน้ำนะครับ ภาษาบ้านเราจะเรียกสลัดน้ำ ก็พอเพียงครับตามศาสตร์พระราชาของในหลวงครับ ใช้พื้นที่ ให้เป็นประโยชน์ นี่เป็นขนุนนะครับต้นขนุน ขนุนติดลูก เต็มต้นเลย เห็นว่า เขาจะ ติดเกือบทุกกิ่งนะครับ เป็นขนุน หนัง หวานมากกรอบมากต้นนี้ ครับส่วนนี้เป็นข่านะครับ ข่าไว้ปลูกไว้ข้างๆบ้าน ก็ไว้ทำประโยชน์ได้หลายอย่าง มีมะละกอมี ส่วนนี้ก็เป็นมะเขือ ต้นกล้วยครับต้นกล้วย ต้นกล้วย นี่ก็มะละกออีกต้นหนึ่ง ครับส่วนนี้เป็นต้นแก้วมังกรนะครับ ต้นแก้วมังกร ก็ติดลูกมาหลายรุ่นแล้ว ต้นมันแก้วมังกร ข้างหลังนี้เป็นต้นมะกรูดนะครับ คืออะไรพอปลูกได้ก็ ปลูกไปเลย แต่แบ่งให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนิดนึง นี่เป็นมะนาวนะครับมะนาวปลูกไว้ข้างบ้านเหมือนกัน ก็ ปล่อยให้ต้นเขาโตโยงๆไป ลูกนี้เขาดก เป็น มะนาวพันธุ์ แป้นพิจิตรนะครับ ลูกใหญ่น้ำเยอะ ก็ ตัวนี้ก็ได้พันธุ์ ซื้อพันธุ์มาปลูกนะครับ จะเห็นว่า ลูกดก ดกมาก ส่วนข้างๆนี้เป็นต้นสตอนะครับ สตอก็ปลูก ลองปลูกดูเพาะเองปลูกเอง ต้นก็โตแล้ว ปลูกลองดูว่าไม่รู้จะได้กิน ผลผลิตหรือเปล่า แต่ก็น่าจะได้นะครับ ต้นเขาเริ่มโตแล้ว สูงมากแล้ว ครับส่วนหน้าบ้านนี้เป็นต้นกระท้อนนะครับ ต้นกระท้อนปลูก ไว้ริมรั้ว ติดลูกมา 2-3 รุ่นแล้ว ส่วนนี้เป็นชมพู่นะครับ ชมพู่นี่ก็ติดลูกมาหลายรุ่นแล้ว ทับทิมจันทร์ ส่วนข้างล่างก็จะเห็นเป็นว่านหางจระเข้นะครับ คือเขาอาศัยร่มเงากันได้ พึ่งพาอาศัยกัน ส่วนนี้เป็น ใบเตยนะครับใบเตยหอม นี่มะเขือเจ้าพระยานะครับ ลูกเขาก็จะประมาณนี้ บางลูกก็ใหญ่กว่านี้ เป็นต้นละมุดนะครับ ต้นละมุดหวานกรอบ ส่วนนี้เป็นต้นน้อยหนานะครับต้นน้อยหนา จะปลูก อาจจะติดกับ ต้นตะลิงปิงนะครับ ซึ่งได้ผลผลิตกันหมดแล้ว ตะลิงปิงนี้ก็ดก ดกถึงดกมาก ครับข้างๆบ้านนี้ก็เป็น กะเพรานะครับ กะเพราแซมกับมะเขือ นี่ก็เป็นมะเขือพวงครับมะเขือพวง เขาจะขึ้นกับมะเขือ เจ้าพระยานี่แหละครับ ปลูกด้วยกันได้ ส่วนนี้เป็นพริกนะครับ พริกชี้ฟ้า ส่วนนี้เป็นพริกจินดาครับ ก็ ติดลูกบ้างหนอนกินบ้าง ก็ ไม่เป็นไรแบ่งๆกัน เพราะว่าเราปลอดสารเคมีอยู่แล้ว พืชผักสวนครัวที่นี่ไม่มีสารเคมีครับ จะปลอดสารทุกอย่าง ข้างหลังนี้ก็เป็นมะนาวต้นหนึ่ง ครับ ส่วนข้างหลังนี่เป็นต้น เขาเรียกว่าต้นมะตูมอินเดียครับ สำหรับกินยอดกินกับพวกน้ำพริกพวกอะไรได้ ก็จะมีตะไคร้ คือสิ่งอะไรที่เป็น พื้นฐานนะครับ ความเวลาเราต้องใช้ ต้มผัดแกงทอด ก็ต้องมีติดบ้านไว้ แล้วก็เป็นดงมะเขืออีกนะครับ มะเขือ ก็แบ่งๆกัน ส่วนนี้เป็นกระชายครับ มะนาวกำลังติดลูก แบ่งให้พริกขึ้น จะเห็นว่าพริก แก้วหอมอยู่ข้างหลังนี่ฮะ ก็จะขึ้น แซมๆกันขึ้นไป ก็ประมาณนี้ครับ เศรษฐกิจพอเพียงพออยู่พอกินตามศาสตร์พระราชา มีน้อยกินน้อย ครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ